วันนี้คุณขายของได้ ลูกค้าหูผึ่งหลายรายแล้วนะเนี่ย
เรื่องของการ แจ้งให้ทราบ แล้วก็เรื่องของการที่จะ มองในงบ การทำงาน และการมองไกลที่ผ่านมาที่มองไป ก็จะต้อง ทดสอบต่างๆเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหลักๆแล้วก็รวมทั้ง เราเองเนี่ยก็มีเรื่องของการที่จะ พิพากษาของเราก็ให้ แจ้งให้ทราบ ดำเนินการ ขึ้นต่อไปแล้วก็จะต้องเรื่องราวที่
มีนาคม 2556 สมาชิกสามัญที่ชำระค่าบำรุงมีทั้งสิ้น 4,196 ราย การประชุมในวันนี้ต้องมีสมาชิกสามัญที่ชำระค่าบำรุงแล้วเข้าร่วมประชุม 525
ที่ท่าน ได้ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนการดำเนินงานของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยอย่างดียิ่งมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางตรงทางอ้อมนะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับในการปฏิบัติภารกิจต่างๆนะครับซึ่งทำให้ สภาอุตสาหกรรมเนี่ยครับ วาระที่ 1.2 นะครับ ผมในนามของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย จะขอขอบพระคุณท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณ คุณเกศสนุกสนานเพื่อหารายได้บางส่วนด้วยนะครับเรื่องของเกมตักไข่นำโชคเกมเยาวชนบิงโกร้านอาหารแล้วก็จำหน่ายสินค้าราคาพิเศษ ก็ได้ทั้งหมดนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจาก สมาชิกของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชำร่วยของเรา
แต่ถามว่าถ้าอยู่กันแบบแถบแบบพี่อ่าน มันไม่วุ่นวายแล้ว คือมันเหมือนแบบว่า ต่างคนต่าง ต่างคนต่าง เขาก็พยายามรักษาพื้นที่เขาอ่ะเขาก็ไม่ยุ่งยากหรอก
เป็นหลักฐานแล้วก็นับนะเพราะมีลายเซ็นอย่างนี้ลายเซ็นจะซ้ำมากเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนคนนี้ นะมีชื่อ1 ใน 3หลายบริษัท นะครับหลายบริษัทครับ แล้วก็เป็นสมาชิกนะฮะค่อนข้างจะเยอะ จำนวนคนลงทะเบียน
เขาลงทะเบียนแล้ว
สามารถที่จะพิมพ์ออกมาเป็น
ครับ ไม่เป็นไรผม มาเอกสารแต่ไม่เป็นไรเขาเข้าไปแล้วไม่มีปัญหา
คม 2556 ที่อาคารศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะไปแล้วนั้นนะครับก็ได้รับความสนใจ อย่างมากมายนะครับจากประชาชนและสมาชิกของสภาอุตสาหกรรม
สมาชิกที่มาจะได้ถือโอกาสไปดูเลยเผื่อ ยังไม่ได้ดูกันก็สนุกมากผมอยู่ทุกวันนะครับถ้าไปคงได้คุย กันส่วนตัวด้วยเผื่อมีอะไรแนะนำ ว่าที่ผ่านมาเราได้ข้อแนะนำดีๆจากประชาชนมากนะฮะประชาชนที่มาเนี่ยเขารู้รายละเอียดถึงรากหญ้าจริงๆว่าเส้นไหนถนนเส้นไหนต้องการเพิ่มรถไฟเส้นไหนต้องการเพิ่มนะครับก็ถ้าเกิดว่าก็แวะไปฮะแล้วคงได้เจอที่นู่นด้วยผมขออนุญาตเริ่มสไลด์เลยนะครับสไลด์มันเยอะนิดนึง มันคือโอเคครับก็คงคุยเรื่องภาพรวมก่อนปัจจุบันเป็นอย่างไรต้นทุนโลจิสติกส์แล้วเราก็หวังว่ารถไฟก็จะเข้มแข็งขึ้น ถ้าเราลงทุนได้ครั้งนี้ต่อไปก็เข้มแข็งขึ้นก็จะสามารถอยู่ด้วยตัวเองได้ ทั้งรฟม.รถไฟก็น่าจะดีขึ้นนะครับและนี่คือตัวที่เห็นว่าเป็นสิ่งที่จุดอ่อนจริงนะแต่ว่าถามว่า คนอื่นอาจจะมองนี่คือจุดอ่อน แต่รัฐบาลมองนี่คือโอกาส เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราเอางบประมาณใส่อย่างเหมาะสมในโครงการที่เหมาะสมเนี่ยเราจะพัฒนาได้อย่างก้าวกระโดด ถูกไหมถ้าเป็นอันดับหนึ่งอันดับสอง 200,000 กิโลเมตรนี่มันไปทุกตำบลทุกอำเภอทุกหมู่บ้าน แล้วเราเลือกขนในวิธีที่แพงที่สุด ที่เป็น ผลร้ายต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุดแล้วก็เป็นอันตรายต่อชีวิตมากที่สุดรถไฟเราขนอยู่แค่ 2% นิดๆนะ ทางน้ำเรา 12% นะครับ ต่อเลยครับ ต้นทุนโลจิสติกส์ต่อ GDP เราอยู่ที่ 15.2% นะเอ้ยครับนะของอเมริกาอยู่ 8.3 ของจีนอยู่ 7.8 นะครับ 15.2 ก็ถือว่าสูง ผมว่า 10 ปีเราก็คงไปถอยอยู่ท้ายๆของตารางนะลงอยู่ พอๆกับเพื่อนบ้านใกล้ๆเรา ที่อาเซียนกลุ่มอื่นก็จะ พังงาดขึ้นมาอยู่ด้านหน้าด้านบนนะครับต่อครับ เนี่ยครับเรานำเข้าพลังงาน 2.6 ล้านล้านบาทต่อปีส่วนใหญ่ก็มาที่ของการขนส่งมา 700,000 ล้านบาทต่อปีก็ต้องพยายามลดตรงนี้ลง เมื่อกี้คือ direct cost และ indirect cost เราตายในถนนเนี่ยปีหนึ่งหมื่นกว่าคนนะ 10,000 อาจจะ 12,000 10,000 มันไอ้นี่คือต้นทุนแฝงที่ทุกคนต้องจ่ายเพราะว่ามันคืออะไร